สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมพาทุกท่านมาเพลินๆมาไหว้พระ นะครับ นั่งสมาธิทำบุญอะไรก็ได้ครับ เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยครับ ต้องบอกว่า ทำดีได้ดี สร้างกุศลบารมีนะครับไหว้พระ อะไรอะไรก็ดีทั้งนั้นครับ ที่นี่วัดสหธรรมาราม ตำบล พันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร นะครับแหมชื่นใจได้เข้ามาในพระอุโบสถครับ ได้กราบพระพุทธชินราชพระประธาน แล้วก็ เห็นรูปนะครับครูบาอาจารย์ก็คือหลวงปู่รอด นะครับ วัดบางน้ำวนแม่กราบเลยกราบกราบกราบชื่นใจ ใน อุโบสถแห่งวัด สหธรรมารามแห่งนี้นะครับ หรือว่าวัดสหกรณ์ในนะ ชื่อที่ชาวบ้าน นะครับ ประชาชนใกล้ชิดแถวนั้นก็เรียกว่าวัดสหกรณ์ใน มีรูปวาดของ ทศชาติชาดกนะครับ สวยงามมาก
กรรไกรตัดเล็บ
ภาพในพระอุโบสถใน ชาดกนะครับ เรียกว่าภาพทศชาติชาดก สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ภาพหนึ่งนะครับ ถ้าเราเข้ามาในอุโบสถนะครับ ก็จะเห็น เป็นภาพของพระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงมาจากดาวดึงส์นะครับ ก็เป็น ภาพหรืออีกอย่างเราเรียกว่าภาพวันออกพรรษานะครับแม่ชื่นใจมาก ทางสมาธิครับ แล้วก็ที่ผมมานี่เข้าใจว่าพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันที่หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ พระอาจารย์เจ้าวาดได้รับการแต่งตั้งพระครูนะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่เห็นเขาจัดเรียงเก้าอี้โต๊ะ นะครับสำหรับงานวันพรุ่งนี้ นำภาพมาฝากครับ อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ทำดีได้ดีไหว้พระทำใจจิตใจผ่องใสสบายใจนะครับ มีสติมีสมาธิแม่ดีจริงๆ ฝากไว้ครับ ในการนั่งสมาธิสักครู่หนึ่ง หรือจะเดินจงกรม สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบุญยิ่งใหญ่ นะครับ เป็นบุญยิ่งใหญ่ครับ เป็นบุญยิ่งใหญ่ เป็นเวลางาม เป็นเวลาช่วงเวลาแห่งความสำคัญ ช่วงเวลาวิเศษทีเดียว นะครับ ที่เราได้มาในสถานที่อย่างนี้ก็อยากเชิญชวนครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากผมนะครับ มีสติมีสมาธิแม่ดีจริงๆ ฝากไว้ครับ อาจถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยผ่านไป นะครับ ลองแวะไปเที่ยวนะครับ วัดสหกรณ์ธรรมาราม หรือว่า วัดสหกรณ์ในนะครับ ชื่นใจสบายใจลมเย็น นะครับ วิวทิวทัศน์ นะครับโอ่งสวยๆรอบวัดเลยนะครับ มาชมกันนะครับ มาชมกันนะครับ สบายใจเหมือนบิ๊กแอ๊ดแน่ๆวันนี้ฝากไว้ นะครับ ก็ พบกันใหม่ในตอนต่อไป ต้องขอบคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ